สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมต้นมะม่วงของเราเมื่อเขาเอนไปกับพื้นดินเราจะแต่งกิ่งอย่างไร เหตุผลที่เขาเอนไปกับพื้นดินก็เพราะว่าฝนตกหนักและลมแรงค่ะ ถ้าเราปล่อยแบบนี้มะม่วงของเราเวลาที่เขาออกลูก ลูกเขาก็จะไปแตะที่พื้นดินทำให้มะม่วงของเราเสียหายค่ะ วันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหาด้วยการตัดแต่งกิ่งของเขาค่ะ เมื่อเรายกไม่ขึ้นเราก็จะมาแต่งกิ่งเขาออกไปค่ะ ให้กิ่งที่เหลือเขาชูขึ้นไปค่ะ ส่วนต้นเขาเราก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ค่ะ มะม่วงต้นนี้ของเราก็มีอายุหลายปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาตัดแต่งกิ่งมะม่วงกันค่ะ เราจะเลือกกิ่งที่เขาเอนไปแตะกับพื้นดินนั้นออกไปค่ะ เราจะตัดกิ่งนี้ทิ้งไปค่ะ จะตัดกิ่งเล็กๆออกไปก่อนค่ะ นี่คือกิ่งใหญ่ที่เขาแตะกับพื้นดินค่ะ เราจะใช้เลื่อยค่ะ เลื่อยเขาออกค่ะ เราค่อยๆเลื่อยเขาให้หลุดออกจากกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็เลื่อยหลุดออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลากไปทิ้งค่ะ เราจะเห็นว่า เมื่อเราตัดกิ่งออกไปกิ่งเขาค่อนข้างจะโล่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งกิ่งให้รอบๆต้นเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เวลาที่เขาออกลูกมา ลูกเขาจะไม่แตะที่พื้นดินค่ะ ถ้าลูกไปแตะที่พื้นดินก็จะทำให้ลูกนั้นมีตำหนิและเสียหายได้ค่ะ ค่อนข้างจะโล่งเลยค่ะ เวลาที่ฝนตกหนักๆ ถ้ากิ่งต้นใหญ่ๆเราไม่ตัดแต่งกิ่งเขา ต้นเขาก็จะสามารถเอนลงได้ค่ะ หรือล้มลงไปเลยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เอนลงไปค่ะ เราจึงมาตัดกิ่งที่เอนนั้นออกไปค่ะ และตัดกิ่งเล็กๆที่ขวางอยู่ออกไปด้วยค่ะ เพื่อให้แสงแดดนั้นส่องถึงโรคและแมลงก็จะได้ไม่มีค่ะ เราจะตัดกิ่งนี้ออกไปด้วยค่ะ กิ่งนี้ก็จะขวางไม่ให้แสงแดดส่องถึงค่ะ เราจะตัดกิ่งนี้ออกไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูรอบๆต้นเลยค่ะ ถ้าต้นไหนมีกิ่งที่ขวาง กิ่งไหนที่ขวางๆอยู่เราจะตัดออกไปให้หมดเลยค่ะ เป็นการตัดแต่งกิ่งมะม่วงของเราไปในตัวเลยค่ะ กิ่งนี้ก็ยังขวางอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งนี้ทิ้งไปด้วยค่ะ และนี่คือการตัดแต่งกิ่งของเราค่ะ นี่คือกิ่งที่เราตัดทิ้งไปค่ะ ได้กองใหญ่เลยค่ะ ก็จะมีแสงแดดส่องถึงค่ะ ทำให้โรคและแมลงก็จะไม่ค่อยเกิดกับต้นมะม่วงของเราค่ะ และนี่คือการตัดแต่งกิ่งมะม่วงในลักษณะที่เขาโดนพายุต้นเอนนอนไปกับพื้นค่ะ เป็นวิธีการแต่งกิ่งแบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาแบบนี้ก็ใช้วิธีนี้ไปตัดแต่งกิ่งมะม่วงที่บ้านได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ